ปัญหาของเกษตรกรที่ทำนานะคะ ปัญหาหลักๆ คือดินเน่าดินเสียนะคะ และน้ำเสียพี่น้องเกษตรกรขาคนที่ทำนาทั้งหลายนะคะ ฟังบิ๊กแจ๊สตอนนี้นะคะ ปัญหาหลักๆนะคะอยู่ที่ดินนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะ ดินเน่าดินเสียอย่างเกษตรกรที่ทำนาเนี่ยพอดินเน่าดินเสียสาเหตุหลายปัจจัยนะคะ ดินเน่าดินเสียส่วนหนึ่งมาจากการย่อยสลายของตอซังข้าวดีดข้าวเด้งที่ไม่สมบูรณ์เพราะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกร ที่ผ่านมาเกษตรกรใช้วิธีเผา แต่วันนี้พี่น้องเกษตรกรหยุดเผาได้แล้วเพราะบิ๊กแจ๊สมีบิ๊กแจ๊สช่วยย่อย เพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้เลิกเผาตอซังและข้าวดีดข้าวเด้งนะคะบิ๊กแจ๊สช่วยย่อยจะช่วยในการย่อยสลายตอซังย่อยจนยุ่ยเพื่อให้ตอซังเหล่านั้นเป็นปุ๋ยของท่านในอนาคตและปรับสภาพดินให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องปรับสภาพดินด้วยนารายพลิกแผ่นดินขั้นตอนง่าย ๆ ไม่ยุ่งยากของเรานะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะหลังจากปรับสภาพดินแล้วท่านสามารถหว่านข้าวได้เลย หลังจากหว่านข้าวเป็นต้นกล้านะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องตามมาก็คืออาหารทางใบก็คือนารายสูตรหนึ่งนารายสูตรหนึ่งจะช่วยเรื่องการเจริญเร่งการเจริญเติบโตนะคะ เร่งการสร้างรากเร่งการแตกยอดนะคะ หลังจากนั้นสูตร 2 ก็ตามมา 1 กับ 2 บวกกันได้ จนกว่าข้าวจะตั้งท้อง พอข้าวตั้งท้องแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะคะ ที่จะต้องบำรุงท้องของข้าว ก็คือสูตร 2 กับสูตร 3 คืออาหารทางใบ พี่น้องเกษตรกรขาขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้ท่านจะได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วอยากให้พี่น้องเกษตรกรโทรมาปรึกษาก็ได้ โทรมาสอบถามก็ได้ หรือโทรมาสั่งซื้อก็ได้บิ๊กแจ๊สมีโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ให้พี่น้องเกษตรกร โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด อย่าลืมนะคะพี่น้องเกษตรกรขาหากไม่พอใจยินดีคืนเงิน 2 เท่า ธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง